มือนี้ทายมีหาเห็ดละงกเอกมีหาเห็ดละงกเนึ่งยังบ่ทันเห็นเธอเอ็มมีเห็นบ่เห็ดละงกเห็นโอ้อันนี้เอา้างานเอ็มมีได้เลยมีได้เห็ดละงกเลยเอา้าเออนิสายสีบิึงดู เออได้เลยนะฮะไปคำพูดไปคำพูดสวัสดีฮะ่อนกอนายเห็ดมือใบมีใบเห็ดดอกเดียวเดอกเดียวฮะนี่สิได้กินมือนี่ยตรวจสอบมอมี่เห็ดบ่อมีเห็ดมีเห็ดบ่อเห็ดอ่ะ ไม่ใช่มแม่ไม่ใช่ว,ว้าเอมีหาเหดได้เว้ยเอาเอาไม่กะตามมีมาพร้อมนำไอมีเฮ็ดดอกไงเฮ็ดดอกเนี่พร มีหาเฮ็ดนะสิเมื่อและมีทาอยู่รถอันนี้ทำเมื่อยป่ะมีมเมื่อยป่เมื่อยป่เพื่อนว่าเมื่อยอะไรเมื่อแล้วป่ะนี่ขับได้พอไเดเกงอยู่